มันจะได้แบบเผ็ดร้อนจัดจ้าน
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว FC นะคะ ช่วงนี้หน้าทุเรียนเนาะยังไม่ทันหมดดี ก็จะลงลูกทุเรียนรัวๆเลย
เด็กแล้วผมไม่แพ้กันนะครับ อันนี้ครับปาท่องโก๋
นี่พวงมณียายแกะใส่กล่องไว้ อันนั้นมีหมอนอยู่หน่อยนึง
ก็เลยมีความเป็นแบบเหมือนเป็นหวานอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้ผมลองทานเลยเฮ้ย อร่อย
เอามายั่วน้ำลายกันแต่เช้าเช้าเลย
กรอบกำลังดีเลย
เมื่อเช้าล่วงมา2ลูก ยายก็จัดการแกะใส่กล่องไว้เพราะกินไม่ทันหรอก แกะไว้เผื่อ เดี๋ยวมีใครมาก็ให้เขากิน ถ้าไว้เป็นลูกแล้วเดี๋ยวมันจะงอม นี่เนื้อกำลังดีเลยกำลังห่ามเลย เห็นไหมเนื้อมันจะน้อยเม็ดมันจะโผล่ออกมานั่นน่ะ พวงมณีอ่ะ แต่ปีที่แล้วไม่เป็นแบบนี้นะ ปีที่แล้วเนื้อมันจะเยอะกว่านี้อีก เม็ดไม่โผล่ขนาดนี้ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เอาโชว์ก้านยาวหน่อยเดี๋ยวจะน้อยใจ <laughs> ก้านยาวลูกน้อยๆ โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ